สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเจอกันใน คลิปวิดีโอ การเรียนภาษาไทยนะครับ ครับสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลบาโต้นะครับ โดยครูอาหลีนะครับ หรือนายนริศ ไชยมาตรนั่นเอง วันนี้เราจะเรียน 3 เรื่องด้วยกันนะครับ คือพยัญชนะไทยหรือการอ่านออกเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็รู้จักสระอา และก็เป็นการผสมคำด้วยสระอานะครับ ก่อนอื่นนะครับเด็กๆนะครับจะต้องไป รู้จักพยัญชนะไทยมี 44 ตัวซะก่อนนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนี้นะครับ เด็กๆจะต้องจำไว้แล้วก็เขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับ วิธีการม้วนหัวอย่างไร การ เรียง ลำดับอย่างไรนะครับ เด็กๆอยู่ชั้นอนุบาล 3 แล้วคุณครูคิดว่าน่าจะรู้จักทุกคนแล้วนะครับ ต่อไป การอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียง ดูนะครับ ก อ่านว่าก ขอ อ่านว่าขอ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะครับ ขอ อ่านว่าขอ คอ อ่านว่าคอ คอ อ่านว่าคอ คอ อ่านว่าคอ งอ อ่านว่างอ จอ อ่านว่าจอ ฉอ อ่านว่าฉอ ชอ อ่านว่าชอ ซอ อ่านว่าซอ ชอ อ่านว่าชอ ยอ อ่านว่ายอ ดอ อ่านว่าดอ ตอ อ่านว่าตอ ถอ อ่านว่าถอ ทอ อ่านว่าทอ ทอ อ่านว่าทอ นอ อ่านว่านอ ดอ อ่านว่าดอ ตอ อ่านว่าตอ ถอ อ่านว่าถอ ทอ อ่านว่าทอ ทอ อ่านว่าทอ นอ อ่านว่านอ บอ อ่านว่าบอ ปอ อ่านว่าปอ ผอ อ่านว่าผอ ฝอ อ่านว่าฝอ พอ อ่านว่าพอ ฟอ อ่านว่าฟอ พอ อ่านว่าพอ มอ อ่านว่ามอ ยอ อ่านว่ายอ รอ อ่านว่ารอ ลอ อ่านว่าลอ วอ อ่านว่าวอ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ หอ อ่านว่าหอ ลอ อ่านว่าลอ อ อ่านว่าอ ฮอ อ่านว่าฮอ ทั้งหมดก็คือการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนะครับ ฝึกไว้เพื่อที่เราจะได้นำไปผสมกับสระนะครับ ในการอ่านออกเสียง อย่างเช่นกอไก่ กอ บวกกับสระอา กอ อากา เห็นไหมครับว่าออกเสียงแค่กอ แล้วไม่อ่านว่ากอไก่ สระอา กา ไม่ใช่นะครับ การอ่านออกเสียงก็คือ กอ อากา นะครับต่อไปเราไปดูเรียนรู้ว่าสระอาคืออะไร เรามารู้จักกับสระอานะครับ สระอามีลักษณะอย่างไร สระอามีลักษณะก็คือคล้ายๆกับตะขอนั่นเองนะครับ ตะขอ ลากมาแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ เด็กๆดูตรงนี้ได้เลย นี่ที่คุณครูชี้เมาส์ตรงนี้นี่คือสระอานั่นเองนะครับ สระอามีลักษณะอย่างไรอีก สระอาจะมีเสียงยาว สระอาเสียงยาว กอ อากา มันจะออกเสียงยาวนะครับ เวลาผสมกับพยัญชนะไปแล้ว สระอาจะอยู่ ตำแหน่งไหนของพยัญชนะเอ่ยเด็กๆทราบไหม เก่งมากสระอาจะอยู่หลังพยัญชนะเท่านั้นนะครับจะอยู่หลังด้านหลังของพยัญชนะเท่านั้น ต่อไปครับเราไปเรียนรู้เลย การฝึกผสมสระ รอบนี้นะครับเป็นสระอะไรลูกสระอานะครับ คำที่หนึ่ง กอ อา กาเด็กๆอ่านตามคุณครูเลยครับ กอ อา กา นี่ ต่อไป คำต่อไปคือ ขอ อา ขา ขอ อา ขา คำที่สามชออา ชาชออา ชา เก่งมากครับ ต่อไปคำที่สี่ พยัญชนะคืออะไรเอ่ย พยัญชนะตัวนี้คืออะไร งอ งองูออกเสียงงอ งอ อา งา ถูกต้อง ต่อไปคำที่ห้า พยัญชนะอะไรครับ ตอเต่าต้องออกเสียงว่า ตอ อา ตา ตอ อา ตา นั่นไง ต่อไปครับ นอ อา นาพยัญชนะคือ นอหนู ออกเสียงว่า นอ นอ อา นา นอ อา นา ต่อไป ห้า ฝอ อา ฝา ฝอฝา ฝอ อา ฝา นี่เป็นภาชนะเป็นที่ ปิด ภาชนะในการใส่อาหารได้นะครับ คำแรกเด็กๆทบทวนอีกหนึ่งคำครับลูก ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับกอากา อ่านตามคุณครูเลยครับ ต่อไป ขออาขา เก่งมากครับต่อไป ชออาชา ต่อไป งออางา ตออาตา นออานา ฝออาฝา ฝออาฝา เก่งมากเด็กๆต้อง ทบทวนเรื่อยๆนะครับต้องฝึกอ่านเรื่อยๆและอ่าน คำที่คุณครูให้7คำนี้ให้อ่านและก็อัดวิดีโอส่งให้คุณครูดูด้วยนะครับ ภายในวันศุกร์เท่านั้นนะ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาดู แบบฝึกทักษะกันนะครับหน้าแรกนะครับให้ ทบทวน พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮนกฮูกนะครับเขียนให้สวยตัวบรรจงเต็มบรรทัดฝึกเขียนเองนะครับลูกฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเองนะครับ คุณครูเชื่อว่าหลายๆคนมีศักยภาพพอนะครับที่จะทำงานได้เองแล้วนะครับ ต่อไป หน้าที่2การอ่านออกเสียง เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วใช่ไม่ใช่ คุณครูสอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูได้และก็นำมาเขียนได้คุณครูยกตัวอย่างให้2บรรทัดคือกอ่านว่าก และก็ ขออ่านว่าขอนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือ บรรทัดที่เหลือให้เด็กๆหามาเติม เองนะครับจะใช้ตัวอะไรก็ได้แต่เขียนให้ถูกต้องเหมือนกับที่คุณครูสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ตัวเลขอาหรับิกตัวเลขไทยเขียนทุกหน้าเขียนทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับคุณครูเห็นบางคนส่งงานมาไม่เขียนวันที่ตลอดเลย นะครับผู้ปกครองช่วยดูให้หน่อยนะครับ และก็ชื่อบรรทัดล่างสุดเลย ต่อไปมาทบทวนการฝึกเขียนคำนะครับกอากานะครับ แล้วก็วาดภาพ กา ให้คุณครูดูด้วยนะ อันนี้เป็นการผสมสระคุณครูให้ตัวอย่างคำมาแล้ว อย่างเช่นข้อที่1กา ก็จะเป็นกอไก่บวกกับสระอา เครื่องหมายเท่ากับไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ไปใส่หลังเครื่องหมายเท่ากับก็คือ กานั่นเองนะครับต่อไปขาเด็กๆก็เขียนขอไข่บวกสระอา แล้วก็ คำตอบคือขานั่นเองนะครับเขียนให้หมดนะครับมีทั้งหมด8ข้อ เด็กๆต้องตั้งใจ เรียนนะครับ เขียนให้สวยอย่าเขียนหยาบอย่าเขียนช่วยมางานไม่ต้องรีบมากนะครับลูกงานไม่ต้องรีบเอาให้สวยคุณครูชอบความเป็นระเบียบความสวยงามและก็ความรักษาความสะอาดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในวิชาภาษาไทยก็จบลงไปแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง ตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนนะครับฟังคุณครู ในคลิปวิดีโอแล้วเด็กๆก็ทำตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูอาหลีขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ